และในคลิปนี้ครับผมอยู่ที่ Wendougee เมืองอูซีประเทศจีน วันนี้เรามา training กันทั้งหมด เจ็ด วัน เครื่องชงกาแฟของ Wendougee เนี่ยเขาเป็นแบรนด์ high-end ครับ และเน้นในเรื่องของการใช้งานการซ่อมบำรุง แล้วก็เทคนิคต่างๆ ฟังก์ชัน ซึ่งมันเยอะมากๆครับ และวันนี้เป็นวันเริ่มต้น train วันแรกครับ จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศการ training ของ Wendougee ไปฝากแฟนๆทุกคนฮะติดตามชมเลย โอเค อ่ะ วันนี้เราจะมา recap ในเรื่องของวัน training Wendougee ว่ามีเรียนอะไรไปบ้าง คือเราเริ่มงานจากกับเขามาเนี่ยประมาณ ห้าหก เดือนในการที่เริ่มเอาสินค้าเข้ามา แล้วก็โอเคเราเซ็นเป็น Exclusive สิ่งที่ตามมาคือการบริการหลังการขาย การเป็น Specialist ในด้านของ Product เราต้อง training นั่นแหละ มันก็จะแบ่งเป็น สอง part part แรกคือใน หนึ่ง ปีอ่ะเราต้องส่งคนไปเรียนที่เขาอ่ะอย่างน้อยคือ เจ็ด วัน อันนี้คือโมเดลที่ training หลักๆ ห้า ตัวนะ แต่ถ้าเกิดมีสินค้าใหม่ก็ต้องไปเรียนใหม่ เจ็ด วัน ก็คือต้องผ่านการ training โดยโดยเขาจริง ๆ แล้วก็ไม่สามารถส่งคนมาสอนที่นี่ได้ เพราะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือมันไม่เหมือนกัน อันที่ สอง ก็คือเขาอาจจะมาหาเราทุกไตรมาสมาช่วยเราดูช่วยเซตในเรื่องของโปรแกรมห้อง technical ดูเรื่องของทีมเซลล์ทีม product ต่างๆ ให้มีความรู้ความเข้าใจที่ตรงกันจริง ๆ เอาจริง ๆ แล้วเนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นจากวันแรกเลย introduce แหละว่าในเรื่องของ Wendougee เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไง เขาวางเป้าจะเป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องชงกาแฟที่พร้อมจะ disruption ตลาด ปัจจุบันเนี่ยเขามีลูกค้าเนี่ยมากกว่า สองพัน รายที่ใช้เครื่องเขาแล้ว มากกว่า ยี่สิบ ประเทศนะครับ แล้วก็ในเรื่องของประสบการณ์ในด้านการทำงานด้านกาแฟคือ ยี่สิบ ปี ต่อมาเนี่ยก็จะมาเริ่มเรียนในเรื่องของเครื่องบดที่มีชื่อว่า Elite Elite เป็นเครื่องบดไซส์ เก้าสิบ มิล เฟืองไทเทเนียมเป็น grind by weight ตัวเนี้ยเรียนวันหนึ่งเลยนะ เขาก็จะบอกว่าไอ Elite เนี่ยจุดประสงค์คือทำออกมาเพื่ออะไรก่อน เครื่องนี้เหมาะกับใครบ้าง การใช้งานในรูปแบบไหน และทำไมเนี่ยคนถึงเลือกใช้ Elite อย่างแรกเนี่ยข้อดีสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์ต่างๆได้ มีโมเดลที่เป็น brushless motor เฟืองบดที่ develop เองในเรื่องของลายเฟืองการออกแบบการไหลการกำหนดเรื่องของไมครอน แล้วก็เรื่องของวัสดุที่มีความแตกต่าง present ในเรื่องของ control system ข้อที่ หกเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ new weighting sensor ก็คือเขาใช้ตัวเซนเซอร์ของตัวตัว weight ในการชั่งน้ำหนักอะที่คุณภาพดีที่สุดในตลาดณเวลานี้ ความแม่นยำการติดตั้งความเสถียรแล้วก็เขาก็จะบอกว่าของเขาเนี่ยสามารถสร้างความแม่นยำได้สูง แล้วก็มีความคลาดเคลื่อนแค่ ศูนย์จุดสอง กรัม ต่อในการทำน้ำหนัก หนึ่ง ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายก็ในเรื่องของกรุ๊ปใช้ได้กับทุกด้ามทุกอุปกรณ์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งสามารถที่จะทำให้การใช้งานมัน all around ได้ อันนี้แค่ แปด bullet เนี่ยก็ลง detail ไปในแต่ละจุดมากมายเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นในเรื่องของโปรแกรม คือเขาก็จะอธิบายว่าการใช้งานในแต่ละฟังก์ชันมันมียังไง ไอสิ่ง detail เล็ก ๆ ที่เราเวลาเราอาจจะมองข้ามไปอะในการใช้งานอะเขาก็จะอธิบายว่า อ๋อ จุดนี้มันจะช่วย user ยังไงได้แล้วอธิบายยังไง ซึ่งหลังจากพอที่เขาอธิบายเสร็จเนี่ยก็เข้าสู่การดูเครื่องจริงละ ซึ่ง Elite เหล่านี้เราเราทดลองเล่นแล้วนะ เขาก็จะให้ดูว่าโมเดลที่เป็นเวอร์ชันแรกที่เขา develop มาแล้วขายแบบหลักหมื่นเครื่องอะกับเวอร์ชันสองที่เราขายอะมันแตกต่างกันยังไงละ
อันไหนคือเวอร์ชันแรกอันไออันนู้นเหรอ
น่าจะเป็นสีสีขาว สังเกตมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ข้างใต้อยู่เลย อ่าเซนเซอร์ที่แบบจับตัวด้ามอะแต่ตอนนี้ใช้ weight จับแล้วจะเป็นตัว สอง อันนี้จะเป็นรุ่นใหม่ละ ก็จะมาอธิบายแล้วก็ให้ดูว่าเอ๊ะการชั่งน้ำหนักการใช้งานเครื่องมันเป็นยังไงฟังก์ชันลึกๆ Elite เนี่ยเป็นเฟืองเป็นเป็นเครื่องที่ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนเฟืองเองได้ คือทำได้ไหมทำได้ แต่ถามว่าไม่แนะนำเราก็ต้องไปเรียนว่าถ้าเกิดลูกค้าของเราเนี่ยที่ต้องการเปลี่ยนเฟืองบดในกรณีที่ใช้งานไปแล้วเนี่ยควรจะมีการทำยังไงให้มันเครื่องมัน safety และค่ามันกลับมาค่าเดิมมากที่สุด มันต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการทำซึ่งพอผลลัพธ์มันดีอ่ะมันทำให้การใช้งานมันก็เสถียรมากขึ้นด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ คืออันนี้แค่ session แรกวันแรกนะครับสองชั่วโมงแรกก็เข้มข้นแล้วนะ คือไม่ปล่อยในทุกโหมดเลย โหมดไหนที่ติดโหมดไหนที่สำคัญยังไงก็ต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ปฏิบัติจริงทุกขั้นตอนเลยฮะ อันนี้อ่ะอันนี้อันนี้กัดลิ้นตายเลยได้ไหม
คืออะไรมันคืออะไรฮะ
วงจรบอร์ดต่างๆ อันเนี้ยคุณแจ็คกี้เขาเป็นหัวหน้าของทีม technician ไอ้แต่ละอย่างเนี่ยมันมีการวางบอร์ดวาง control ยังไง อันนี้คือคุม display อันนี้คือคุมอ่า weighting module อันนี้คือ relay อันนี้คือ motherboard อันนี้คือบอร์ดย่อย แล้วก็การทำงานมันควรจะทำงานแบบไหน อะไรอย่างเงี้ย อันนี้อธิบายในฝั่งเทคนิค อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์ต่างๆที่เขาจะอธิบาย มันก็จะเข้าสู่โหมดลึกที่สามารถลงไปได้ได้ลึกมากๆในฝ่ายของ Technician Introduce Product เสร็จแล้ว รู้เกี่ยวกับการใช้งาน รู้เกี่ยวกับฟีเจอร์แล้ว รู้เกี่ยวกับวงจรแล้ว โปรแกรมต่างๆ ก็มาสู่การแกะเครื่องจริง ขั้นตอนนี้เขาก็จะให้เรามาแกะเครื่องในในทุกทุกแบบเลย เขาก็จะแกะให้ดูว่าในแต่ละจุดเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้าง การเปลี่ยนหน้าจอ มันมีเทคนิคนะ จะถอดอะไรก่อนเพื่อให้มันเสียหายไม่ไม่เกิดความเสียหายดีกว่า แล้วก็ระบบในเรื่องของการป้องกันไฟฟ้าสถิต ระบบในด้านของการจ่ายกาแฟที่ทำไมถึงแม่นยำมาก ตัวที่เป็น brushless motor จะ calibrate จากบนลงล่าง ไม่มี brushless motor จะ calibrate จากล่างขึ้นบนอะไรอย่างเงี้ยคืออธิบายลงลึกมาก part เนี้ยเป็น part สำคัญมากๆเลยเนาะเพราะว่าการเปลี่ยนเฟืองบดของ Elite เนี่ยมีความสำคัญมาก ถ้าเราตั้งค่าไม่เป็นเนี่ยมันมีโอกาสที่เฟืองมันจะขบกัน มันจะติดกันทำให้เฟืองมันมีความเสียหาย แล้วก็ค่าในการในการใช้งานเนี่ยมันจะคลาดเคลื่อน ฉะนั้นเขาก็จะสอนว่าการ calibrate ที่ถูกต้องเนี่ยต้องใช้หลักการยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งครับที่เรียนเสร็จแล้วเกี่ยวกับเครื่องบด Elite นะครับนี่เรียนเต็มเลยฮะตอนนี้ก็เกือบหกโมงเย็นแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกันวันที่สองจะเป็นรุ่นไหนรอชมเลยครับ วันที่สองเนี่ยพอเรามาถึงก็คือเริ่มตรงเวลาเป๊ะเก้าโมงเรียนเรื่อง Data เลย เป็นการเรียนที่ทั้งมีความสนุก ทั้งมีความงง <laughs> มีความปวดหัวหลายอย่างเรียน Wendougee เนี่ยวันแรกที่ไปอ่ะพี่รู้สึกว่าพี่เข้าใจ Data เยอะ แต่วันที่ไปเรียนจริงๆแล้วเหมือนกูไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลย
เขาสอนยันกันวิธี unpack เลยเหรอเมื่อกี้
เขาก็จะบอกว่าการติดตั้งเครื่องที่ถูกต้องต้องทำอะไรยังไง ส่งมอบ Deliver ให้ลูกค้ายังไง ส่วนนี้ก็จะเป็นในเรื่องของการอธิบายภายในเครื่องละว่า Data เนี่ยในตัวเครื่องประกอบไปด้วยอะไรบ้าง มีบอร์ดกี่จุด มีรีเลย์กี่จุด เซนเซอร์อยู่ตรงไหน มี level probe ตรงไหนบ้าง การทำความร้อนของหัวชงเนี่ยเป็นลักษณะยังไง แล้วก็เปิดให้ดูนะว่าไอ้น้ำที่อยู่บนหัวชงอ่ะมันคุมอุณหภูมิยังไงดี แล้วก็จะให้ดูในเรื่องของ โปรแกรมผ่านหน้าจอว่าเซนเซอร์ของตัว Data เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ ก็จะให้ดูว่าเออมันสามารถปรับขึ้นไปเนี่ยดูในเรื่องของกรัม pressure ต่างๆ ได้หมดเลย อันนี้เขาก็จะให้ดูว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมของคนที่ใช้อะทั่วโลกได้ แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันของ Wendougee eBar เมื่อก่อนน่ะรู้สึกว่าถ้าจะโหลดอะ App Store กับ Android ได้แต่ต้องสแกนผ่านข้างหน้าเขา แต่ตอนนี้สามารถ search ชื่อขึ้นใน App Store แล้ว Wendougee eBar เออเนี่ยขึ้นแล้ว สามารถรองรับได้ทั้งหมด สิบหก ภาษาครับ
มีไทยยังตอนนี้
ไทยเลย สิบหก ภาษา
อ๋อ
นี่
แรกเลย
อ่ะ แล้วก็ในช่วงนี้เรามีคำถามไว้ว่าไอแรงดันบาร์ไอ pressure ต่างๆเนี่ยที่มันตั้งค่ามันตรงไหม เช่นอุณหภูมิกับสอง pressure ที่เราเห็นตามขึ้นตามกราฟอะว่ามันตรงจริงไหม เขาตัววัดให้เลยนะ
เจ๋ตรงนั้นหัวนั่นเลยฮะ
คือเขาเขาจะมีตัวแบบตัวที่เขาเอาไว้วัด Data โดยตรงอะมันจะเป็น pressure แล้วมันจะมีอีกตัวหนึ่งเป็นเซนเซอร์อุณหภูมิ ใส่ให้ดูเลยแล้วให้กดเลย สมมติขึ้นไป เก้าจุดสาม แม่งโชว์ เก้าจุดสาม เลยนะ คือแม่นแม่นหายแม่นมาก แล้วก็ในเรื่องของการ pairing กันระหว่างเครื่องบดต่างๆเนี่ยเขาก็จะบอกเราว่ามันมัน pairing อะไรได้บ้างในเวอร์ชันใหม่ ได้รับความรู้เกี่ยวกับเครื่องเนี่ยเยอะมากๆนะครับ
ได้ถามเขาเรื่องแท็บเล็ตตรงไหมครับว่าทำไมเขาถึงใช้ยี่ห้อนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ถามแต่ก็อย่างที่บอกแหละ Wendougee ใช่ของดี มันยี่ห้ออะไรวะ
เฮอร์เนอร์เฮอร์เนอร์อะไร
H O N O R แต่อันนี้บอกก่อนนะว่าเราไม่รู้ว่าในอนาคตเขาจะ develop ไปถึงตัวไหนนะ แต่ปัจจุบันอ่ะเขาใช้ยี่ห้อนี้จริงๆ ตาชั่งครับ ใช้ของบูกู เป็นสเกลที่ดังมากของจีน แล้วก็เห็นเป็นไฟเห็นเป็นแบบข้างในอ่ะ อันนี้ตัวหนึ่งถูกๆหิ้วกันนี่หกเจ็ดพันนะ
ช่วงที่ตอนที่พี่บอกว่ามัน pairing ได้ก็คือว่ามันก็ pairing กับเครื่องบดแล้ว pairing กับตาชั่งอีกทีอย่างเงี้ยสามตัวเลยครับ
เชื่อมได้ สาม อุปกรณ์ เวอร์ชั่นที่เรารีวิว Data ไปคราวก่อนอ่ะมันก็จะเป็นเวอร์ชั่นที่ยังไม่ได้ pairing กับอะไรเลย แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาอัปเดตบลูทูธเสร็จแล้ว เราสามารถที่จะ pairing กับคือช่องแรก pairing กับตาชั่ง เวลาที่เราวางตาชั่งใช่ไหม ปกติก่อนเป้สกัดอ่ะก็จะกด tare แล้วก็กดสกัดใช่ไหม อันนี้ไม่ต้อง น้ำหนักมันจะ สี่ร้อย กรัม สามร้อย กรัมช่างมันไปกดสกัดเลย พอกดปึ๊กมัน tare เอง
อ๋อ
แล้วพอตั้งน้ำหนักไว้มันหยุดเอง อันนี้คือทำได้
แล้วตาชั่งต้องเป็นของ Wendougee ไหมหรือว่า
ใช่ ตอนนี้เขาให้บูกูในการ develop ให้ ก็เลยใช้ของบูกูได้ แต่อนาคตน่าจะมีตาชั่งสเกลของ Wendougee โดยตรงที่ผลิตโดยบูกูนี่แหละ แล้วก็ในเรื่องของตัวเครื่องบดอ่ะแน่นอนว่าเวลาที่เป้อยากใช้งานเครื่องชงกาแฟ มันก็จะมีสเกลที่ต้องใช้ เครื่องบด single dose อย่างมิโล เครื่องบดที่เป็น commercial อย่าง Elite หรือ อาร์ เค วัน เราสามารถเชื่อมได้ สาม device สมมุติว่าเราเซตโปรไฟล์ไว้ใช่ไหม แล้วเราก็อยากจะเชื่อมต่อเราสามารถที่จะลิงก์ได้เลยว่าโปรไฟล์นี้ลิงก์กับเครื่องบดนี้จำคลิปที่เคยพูดถึงเรื่องของสภาพอากาศได้ใช่ไหมว่า ถ้าอากาศฝนตกแล้วมันมันเพี้ยน อันนี้พอกาแฟสมมติไหลช้าใช่ไหม มันจะคำนวณไว้ว่าไอ้ต่อหนึ่งวินาทีในการไหลช้า มันควรจะปรับกี่ไมครอน แล้วแม่ง calibrate เองจนออกมาเป๊ะที่สุด มันอัจฉริยะมากอะแล้วเขาเนี่ยจะมีทีมหลังบ้านและคอยดูนะ แบบว่าตอนนี้เครื่อง Data อยู่ที่ไหนของโลกบ้าง อ่า
เขาฝัง จี พี เอส ไว้
เขาคือคือมันอยู่ในระบบอยู่แล้วไงในในในฮาร์ดแวร์เขาอยู่แล้วที่พอละ on ปุ๊บมันก็ขึ้นเลยว่า serial นี้อยู่ที่ไหนที่ไหนที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่ไม่ได้ลึกขนาดว่าอยู่ร้านตรงนี้ตรงนี้
ไม่รู้จริงๆอาจจะลึกขนาดนั้นก็ได้นะ พี่ก็ไม่รู้นะ คือในเรื่องเครื่องเครื่องหิ้วก็เหมือนกัน เครื่องที่สมมุติว่าอยู่ในจีนอ่ะมันจะล็อกภาษาจีน ภาษาอังกฤษไม่ได้ หรือบางทีอาจจะอัปเดตได้ แต่พอออกนอก area แล้วไปโผล่ในอีกที่หนึ่งเมื่อไหร่อ่ะเรามีสิทธิ์ที่จะล็อกเครื่องทันที ใช่ล็อกไม่ให้ใช้งานได้ คือ Data ต้องเป็นเครื่องที่จำหน่ายโดย Authorized Dealer เท่านั้น
อันนี้เขาเขาป้องกันอะไรพี่ผมทำไมถึงต้องเป็น dealer เท่านั้นนะครับ
การ service ไง เอาง่ายๆเลยอ่ะ บางทีเบ้อยากซื้อรถเทสลาแล้วมันมีฟังก์ชันมีฟีเจอร์ต่างๆเยอะ แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าจำหน่ายโดยแบบใครก็ไม่รู้อ่ะที่ไม่ได้รู้จักเครื่องนี้ดี แต่เอาไปขายใช้แล้วก็ไม่ประทับใจเครื่องมีปัญหา ใช้แล้วผิดการใช้งานอะไหล่เขาพัง ไม่ได้คุณภาพเขาก็ไม่เอา ฉะนั้นการซื้อเครื่อง Wendougee ยิ่ง Data เนี่ยต้องซื้อผ่าน dealer โดยตรงเท่านั้นที่ผ่านการ training ซึ่งมันมันจะสามารถย้อนกลับได้หมดว่าเครื่องเขาจริง ๆ แล้วเนี่ยในแต่ละเครื่องที่ขายไปการใช้งานเป็นยังไง การทำความสะอาดเป็นยังไง ซึ่งข้อมูลเหล่านี้เอามา develop ตัวสินค้าได้ได้ดีมากยิ่งขึ้น part ต่อไปจะเป็น part ของการแกะเครื่องครับ แล้วก็ดูในเรื่องของ part ต่างๆ การซ่อมบำรุงอาการไหนที่มันเกิดยังไง วิธีการแก้ไขแล้วก็การป้องกันมีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ช่างเราจะได้แกะในทุกส่วนของเครื่อง Data เลย เดี๋ยวผมให้ดูภาพบรรยากาศนะเนี่ยเขาก็จะแกะ Data กันหมดเลยว่า Data เนี่ยต้องแกะยังไง ต้องซ่อมยังไง สิ่งที่ต้องเจอของแต่ละเครื่องในแต่ละอุปกรณ์เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมท่อต้องวางแบบนี้ทำไมตัวนี้ต้องหุ้มสายไฟแบบนี้ทำไมตัวนี้ต้องมีเซ็นเซอร์ควบคุมอีกขั้นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีช่างเราก็ยังงงว่าเฮ้ยทำไมต้องทำแบบนี้วะแต่เขาก็อธิบายได้เคลียร์นะได้จบดี
วันที่สองมีแค่นี้ไหมหรือว่ามีแค่มีเครื่องอื่นไหมฮะหรือว่ามี
วันที่สองน่าจะมี Data กับ Milo ครับ จริงๆ ตัวตัว Milo ก็เป็นเครื่องบด single dose ที่จบที่สุดในโลกตอนนี้แล้วนะเขาอะไป research ในตลาดกี่แบบมา แล้วกว่าที่เขาจะเป็น Milo ได้เนี่ยเขาเขาผ่านอะไรมาบ้าง และผ่านการทดสอบอะไรมาบ้าง ซึ่งเป็นอีกหนึ่งเครื่องที่เขาภูมิใจมากกับเครื่องบด Milo แค่ knob อันเดียวอะสามารถควบคุมการใช้งานได้ทั้งหมดอะถ้า Milo จริงๆอะมันเซตได้เก้าโปรไฟล์บวก manual อีกสามแต่พอมันมาเชื่อมกับ Data กลายเป็นไม่จำกัดเลย เออ คือผ่านการคิดมาแล้ว การป้องกันไฟฟ้าสถิต การออกแบบแม่เหล็ก magnet ดูดแบบไหนถึงจะดีอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะลงลึกให้หมด ฉะนั้นน่ะสิ่งที่เราได้จริงๆก็คือ ไม่ว่าลูกค้าจะถามในมุมไหนของเครื่องเราตอบได้เคลียร์ขึ้น Day สามครับวันนี้ ไปฮะ เราไปดูการใช้งานของ S-Dragon กันทุกคน นี่ก็เป็นรุ่นขายดีของเรานะ วันนี้มีการ training เกี่ยวกับเรื่องของฟังก์ชันต่างๆนะครับ เยอะแยะเลย S-Dragon เนี่ย success โคตรๆสั่งมารอบแรก หนึ่ง ตู้คอนเทนเนอร์โซเอาแล้ว ตู้ สอง ยังไม่ได้ผลิตมีการจองไปแล้ว
เขาเขาสอนอะไรบ้างพี่ผมวันที่สามเรื่องเอดากอน
คือจริงๆมันก็จะเป็น pattern ใกล้เคียงกันเนาะเอาเครื่องมาให้ดู แล้วก็จะบอกว่าการออกแบบฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆอ่ะมันคืออะไร technician ต้องรู้อะไร การทำงานของ motherboard แล้วก็จะให้เล่นตัวเครื่องทั้งหมด ลงลึกไปด้านการต่อวงจรของตัวเครื่องด้วย SDragon อ่ะเห็นแบบราคาแบบไม่ได้แรงนะแสนแปดนะ แต่ข้างในคือแบบยังกับเครื่องหกแสนอ่ะ
ที่ผมเคยเล่าให้ฟังว่าเขาแบบไม่ช่างแบบมีแผลตอนแงะเครื่องอะไร
เออ คือยังไงมือก็ไม่แหกนะ อันนี้คือแบบข้างในคือเก็บดีมาก คือ friendly กับช่างด้วยอ่ะ เออ วันที่สี่เนี่ยจะเป็นวันในด้านของการทดสอบช่าง เขาอ่ะจะทำให้เครื่องอ่ะมันผิดพลาดบางอย่าง
วางยาไว้
วางยาเซ็นเซอร์ต่างๆ ให้ calibrate เองแล้วก็ให้ทดสอบทั้งสองคน ซึ่งเครื่องบดมิโลอ่ะไอ้เจ้ายิวก็ต้องรับผิดชอบไป เครื่องบดเอลิทพี่ปิงก็รับผิดชอบไปในการจัดการและจับเวลาด้วย ซึ่งโหดมากนะ เขาบอกว่าถ้าไม่ได้อ่ะเขาเขาไม่ให้กลับเซี่ยงไฮ้อันนี้ก็ต้องผ่านการ test ในด้านของการซ่อมจริงๆอ่ะหนักๆเลยอ่ะเรา test เราอะไรใช่ไหมก็ไม่เสร็จง่ายเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยแจ็คเขาก็บอกว่ามันจะมี mantis ด้วยที่เราต้องแกะแกะทุกส่วนประกอบใหม่ทั้งหมดไอ้ถอดซ็อกเก็ตต่างๆอ่ะบอร์ดถอดหมดเลยนะแล้วให้ใส่ใหม่
อารมณ์เหมือนรื้อใหม่ตั้งแต่ศูนย์เลยครับ
รื้อใหม่เลยตั้งแต่โครงเลย ให้เข้าใจจริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยว่ามันทำงานยังไงอะไรเงี้ยซึ่งใช้เวลานานมากนะการประกอบเครื่องที่ไม่รู้จักมาก่อนเนี่ยนาน อันนี้ก็จะเป็นการเนี่ยเซตเครื่องบดใหม่เนี่ยอันนี้คือเป็นการ calibrate zero ของมันอะ set zero
นี่แต่ช่างปิงก็น่าชอบไหมชอบการแกะเครื่องเลย
ทุกคนชอบแกะมันไม่ชอบประกอบหมดแหละ อันนี้ทุ่มกว่าแล้วนะ ทุ่มครึ่งยังเรียนเรื่องต่อวงจรอยู่เลย ซึ่งวันนี้เขาบอกว่าถ้าเกิดสมมุติว่าประกอบ S Dragon กับ Data ไม่ได้ก็ไม่ให้กลับ สุดท้ายเราก็ประกอบไม่เสร็จฮะ
แต่ตกลงได้กลับไหมฮะ
ก็ได้กลับเพราะว่าสุดท้ายคือต้องปิดโรงงานแล้วสามทุ่มกว่าแล้วเขาก็บอกว่าโอเคประกอบไม่เสร็จไม่เป็นไรพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็มาประกอบใหม่สองทุ่มห้าสิบเก้านาที แต่ตอนนี้ก็ยัง training ไม่ไม่เลิกนะ ใครบอกว่าหุยทำมา train เครื่องกาแฟชิวๆไม่ชิวฮะ เรียนแบบเต็มที่แล้วก็ต้องปฏิบัติตลอดเวลา มีเวลากินข้าวแค่หนึ่งชั่วโมง ตอนนี้น่าจะประมาณสามทุ่มแล้วก็กำลัง test สุดท้ายนะ ประกอบแล้ว เปิดแล้วน้ำรั่ว
ใช่ฮะ
ก็แก้ปัญหาเรื่องน้ำรั่วกลับได้ เนี่ยแก้ปัญหาได้ แล้วก็อันนี้พี่ปิงก็บอกว่าไม่ใช่หน้าที่กูแล้วนะ อันเนี้ยมึงต่อบอร์ดนะบอส <laughs> กูต่อเอง ใช่ เออ
แล้วช็อตเรื่องมีปัญหาไหม
ไม่ช็อตไม่ช็อตพรุ่งนี้มีอีกวันหนึ่งในการที่จะต้องทำให้มันสำเร็จให้ได้นะครับ คือจริงๆอ่ะการซ่อมปกตินะ ไม่มีใครแกะทุกชิ้นหรอก ถูกปะก็แค่บาง part แต่วันนี้เหมือนเราประกอบเครื่องใหม่ด้วยมือ แต่ปกติโรงงาน Wendougee เขาก็จะแบบว่ามี automation เนาะในการช่วยทำช่วยนู่นนี่นั่น แล้วก็คอยมีใช้คนในการ recheck แต่วันนี้เหมือน manual เลย ใช้เวลาเป็นวันนะในการทำแต่ว่าทุกการประกอบอะทุกการเสียบบอร์ดทุกการต่อ ช่างอาจจะเข้าใจจริง ๆ ว่าแต่ละส่วนมันทำงานยังไง ถ้ามีเกิดปัญหาอะไรขึ้นมา เราจะได้แก้ปัญหาให้ลูกค้าได้เร็ว โอเคอ่ะพรุ่งนี้มาดูฮะว่าจะได้ไหม แล้วก็เรื่องงานพอดีเก้าสามทุ่มเจ็ดนาที นี่ขอบคุณทุกคนครับ เยี่ยมเลย ขอบคุณครับ thank you อ่ะวัน
ที่ห้านี่ไม่เรียนถูกไหมฮะ
เออวันที่ห้าเออช่างแม่งเอาเนื้อหาตรงก็พอละ <laughs> นี่เครื่องเราประกอบเสร็จแล้ววันที่ห้าก็จะมีการประกอบเครื่องอันนี้สอบอันนี้แม่งสอบโหดเลย
อันนี้คือสอบแบบจริงจังใช่ไหมครับ
จริงจังอันนี้คือห้ามให้พี่กับพี่แจงไป guideline เด็ดขาดแต่อันนี้คือทดสอบช่างเลยนะคือไม่ผ่านไม่ได้เนี่ยสองคนเครียดเลยเขาก็จะให้โจทย์มาว่าปรับให้ S-Dragon สี่วิไหล สามสิบสอง มิลลิลิตร คือต้องปรับ needle valve อะ per second ต้องได้เท่าไหร่แล้วก็ค่าชดเชยเท่าไหร่แล้วก็สุดท้ายปรับในเรื่องของเซนเซอร์อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมีคลิปอธิบายอีกอันนึงเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเปิดอันนั้นฟังละกันมันจะมีคลิปที่อธิบายในเนี่ยอะไรวะ
อันนี้คือโจทย์อันนี้คือโจทย์ค่ะ
โจทย์ใช่ใช่ใช่เพราะไหนยังไม่ชัดเลยว่ะกูถ่ายมาวะเนี่ยอ๋อก็จะมีการเชื่อมต่อเครื่องบดมิโลเชื่อมต่ออันนี้คือของ Data นะคือตั้งอุณหภูมิหัวชงกับอุณหภูมิของ boiler เนี่ยให้อุณหภูมิเท่าไหร่แล้วก็อัตราการไหลเนี่ยใน per second สิบสี่ วินาทีหรือกี่ มิลลิลิตร ต่อวินาทีอันนี้ต้องทำอันนี้ไม่อ่านไม่ชัดเหมือนกันแล้วก็มีการเชื่อมต่อสเกลตาชั่งมิโลเอลิทแล้วก็กำหนดเวลาเป้าหมายเช่นเวลาที่เราเซตเอาไว้เนี่ยของ เบอร์บดอะโปรไฟล์นี้ให้ไหลอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ วิถ้ามันคาดเคลื่อน สาม วินาทีให้ calibrate กลับมาได้เท่าไหร่ซึ่งต้องไปเซตโปรแกรมต่างๆทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือว่าต้องกลับเข้าไปเซตแบบค่าโรงงานมันเข้าไปข้างในเครื่องอีกทีใช่ไหม
ใช่ใช่เซตแบบ set set ลึกมากพอเราเราสอบใช่ไหมเสร็จปุ๊บเขาก็จะมาดูเรื่องงานเรียบร้อยไหมไม่เรียบร้อยตรงไหนอันไหนที่ผิดก็จะแก้แก้เสร็จปุ๊บ ให้การบ้านมาสมมติว่าให้คนละหนึ่งชั่วโมงในการทำการบ้านทั้งหมดแล้วก็จะมีอาจารย์อ่ะเป็นเหมือนกับเขาเรียกอะไรวะอ่ะข้อแรกทำซิอ่ะข้อสองทำซิข้อสามทำซิเซตโปรแกรมแล้วก็การมีอัพอัปเกรดเฟิร์มแวร์เนี่ยนะ
อ๋อที่เขามันมีสายมีอะไรอย่างให้มาใช่ไหม
มีซ็อกเก็ตและมีเป็นตัวแบบ micro เอส ดี card ต้องอัปเดตตัวจอใหญ่อัปเดตบอร์ดหลักแล้วไปอัปเดตหน้าจอย่อยแล้วก็จะมีการคือ pairing ต่างๆซึ่งมันต้องทำอย่างเงี้ยให้จบเสร็จปุ๊บก็ต้องมาทดสอบหน้าบาร์พอจบปุ๊บวันนั้นแหละฮะประมาณสามโมงเย็นเราก็ได้รับใบ certificate ก็เป็นใบ certificate ของ WorldWideCoffee ครับวันนี้ถึงวันนี้นะครับได้ผ่านการ practice กับ Wendougee อย่างสมบูรณ์แบบก็ขอให้มั่นใจแล้วเป็น specialist ของแบรนด์ครับก็นึกถึง Wendougee นึกถึง WorldWideCoffee นึกถึงการเปิดร้านกาแฟนึกถึงเรานะครับสรุปทั้งหมดก็เป็นการ training โหดของ Wendougee ซึ่งซีเรียสเรื่องการ training มากๆด้วยหลายๆแบรนด์ที่เราเคยจำหน่ายสินค้าเนี่ยไม่เคยมี training แบบนี้มาก่อน
อ๋อนี่คือครั้งแรกของเราเหมือนกันเหรอครับ
เราอาจจะแค่ training ใช่แบบว่าไปดูเรื่องเครื่องไปดูเรื่อง part แต่การไป training โดยการแกะประกอบทำใหม่ทั้งหมดเนี่ยไม่เคยเลย วันนี้ผมหวังว่าหลายคนที่ดูนะฮะไม่ว่าจะเป็นคนที่ติดตาม WorldWideCoffee มาก่อนหรือผู้ติดตามใหม่หรือคนที่ติดตาม Wendougee มาจะได้มีความมั่นใจว่าซื้อเครื่องกับเราแล้วเนี่ย WorldWideCoffee ดูแลได้ไหมซื้อเครื่องจาก Wendougee แล้วเนี่ยเรามีอะไรหรือเรามีความรู้ในการ service ไหมหรือสุดท้ายเนี่ยเครื่อง Wendougee มันดีจริงไหมวันนี้ผมว่ามันน่าจะเป็นอะไรที่เคลียร์ให้กับทุกคนแล้วแหละว่า ซีเรียสในทุกอย่างทำออกมาได้ดี แล้วก็จริงจังในในทุกการทำงานจริงๆ แล้วก็ผมหวังว่าทุกคนเนี่ยจะมีความมั่นใจนะฮะกับ Wendougee และก็ WorldWideCoffee มากขึ้นนั่นเองครับเอาถ้าคนอยากลองเครื่องครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ WorldWideCoffee ในทุกช่องทาง แล้วก็ติดต่อได้ทาง Wendougee Thailand ครับ แล้วก็สามารถไป test ทดสอบเครื่องเล่นเครื่องได้ทั้ง หก สาขาทั่วไทยเลยครับก็คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ